ทีลูกค้าเยอะพี่เสิร์ฟไม่ทัน ตั้งโต๊ะไหนก็ได้ครับยังยังไม่มี
สวัสดีครับ
จองโต๊ะพี่เดี๋ยวไปตามเพื่อนก่อน
โต๊ะนี้นะ
แม่งไม่น่าพร้อมอยู่คนเดียวเลย
มาเฮ้ยเพื่อน
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีเฮียสวัสดีครับเฮียเดี๋ยวบอกมาเปิดใหม่ดีกว่าร้านเนี้ย
นี่ผมมาเล่นแบ็คให้โตโน่ร้านข้างเดี๋ยวมาแวะกินนี่ก่อน
อ๋อเป็นนักดนตรีเหรอครับ
ใช่เป็นนักดนตรีฮะนี่มือชิงมือชาผมมือตะโพน
โตโน่หรือไม่ใช่ดนตรีไทย
เขามาเพิ่มเขามาเพิ่ม
อ๋ออ๋ออุ้ย
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เชิญนั่งเลยค่ะ
โอ้เชิญสาวๆเลยครับ
โอ้ยจริงอะท่านย่าไม่ให้ออกจากบ้านนะเนี่ยนี่แอบออกมา
สวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะครับโอ้ยน้องๆทั้งสองคนนี่น่ารักแถมกตัญญูด้วยนะ
ทำไมอะคะ
อุตส่าห์พายายออกมานอกบ้านกินอาหารน่ะ
ยายแม่มึงสิ
เพื่อนเพื่อนค่ะ
เฮียเฮ้ยร้านเฮียคาบาเร่โชว์กี่โมงอะ
แหมพี่พี่ปากกันอย่างเงี้ยไม่ได้เจอของดีหรอกชาติเนี้ย
เคยแต่งหน้าแบบนี้ไปโคราชป่ะ
ไม่คุยด้วยแล้วไม่น่ารักเลยพี่
ตกลงตกลงเป็นเพื่อนกันเหรอ
เพื่อนกัน
อย่ามาอำเพื่อนหนูพี่ดูสิโหหน้าเหี่ยวมันร้อยลนเลยอะ
มึงอย่าว่าเพื่อนกู
ทำไมวะ
เนี่ยเพื่อนแม่เลยนะมึง
แม่แม่มึงสิ นี่อะไรเนี่ย
มาด้วยกัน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 
นี่พวกเราเวลาออกมาเที่ยวอย่างเงี้ยจะแต่งตัวแบบนี้มันไม่ใช่อ่ะ
ทำไมอ่ะ
หน้าตาออกมาแต่งบ้างที่ดูดิมากันจืดเป็นหม้อต้มตดเลยเนี่ยอะไรเนี่ย
ไม่ใช่จ้ากูอ่ะแต่งแล้วแต่มึงอ่ะแต่งเยอะไปค่ะ
จริงปากล่างทามั่ง
น้องเพื่อนน้องเขากินน้ำมันเบนซินป่ะ
อะไรอ่ะพี่ว่าหนูตัวอะไรเนี่ย
เนี่ยเขม่าเต็มจมูกเลยอะไร
ไม่ใช่
สิบล้อ
กินน้ำมันเบนซิน
น่ารักอะสั่งของกินดีกว่า
เออได้ได้ได้เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเมนูมา
ขอเมนูหน่อยค่ะ
วันนี้เปิดวันแรกก็เป็นแบบว่าเซตพิเศษกันแล้วกันนะครับอยากได้รับเซต
อุ้ยมีจิ้มกินด้วย
จิ้มจุ่ม
จุ่มจิ้มจุ่มอย่ารีบอ่านสิครับ
เฮ้ยสั่งอยากกินอะไรอ่ะสั่งสั่งกินเร็ว
เฮียคะเดี๋ยวหนูขอเป็นเซตซีฟู้ดดีกว่าค่ะเฮีย
สั่งมาเลยครับมีอะไรบ้างครับ
เอาเป็นกุ้งหอยปูแต่ถ้าไม่มีหนูขอยกเป็นน้ำเต้าแล้วกันค่ะโอเคค่ะเฮีย
มีใครจะโยกไปไหนไหมครับเพราะเจ้าจะเปิดแล้วนะอีสัตว์ กูไม่ใช่บ่อนน้ำเต้าปูปลา
ล้อเล่นค่ะ
โอ้โหเดี๋ยวเตะเพื่อนแม่เลย
เฮีย
คิ้วมึงกวนส้นตีนกูหลายครั้งแล้ว
ใจเย็นค่ะเฮียอีกไม่กี่ปีเขาก็ตายแล้วค่ะเฮียใจเย็นนะคะเอาเป็นว่าเอาเป็นเซตใหญ่สุดเอาเป็น
หมูไก่กุ้งปลาอะไรก็ได้หมด
เอาซีฟู้ดค่ะ
ซีฟู้ดได้เลยหนูเอาอะไร
หนูเอาตามเพื่อนเลย
อ่ะกินกันด้วยกันด้วยกัน
กินด้วยกัน
เอา
หนูเอาอะไรก็ได้ที่สดๆไม่ต้องย่างอะมีไหมคะ
สดๆไม่ย่างตอนนี้ก็มีจิ้งจกกับตุ๊กแกจะแดกไหม
เอามาเอาจิ้งจกค่ะ
กูพูดกูพูดมาช็อต บ้าปะเนี่ยตกลงเอาอะไรพิเศษไหม
มันไม่เอาพิเศษค่ะ
ไม่เอานะ
เอาแค่นี้แหละค่ะเฮีย
โอเคโอเค
ขอด่วนๆนะคะ
แป๊บเดียวแป๊บเดียว
เฮ้ย
อ่ะ
ไปกินตีน้อยดีกว่ามีเครื่องเดินเสิร์ฟด้วย
นี่ที่นี่พี่เขาบอกที่นี่อร่อย
ไหนดูดิเฮ้ยโอ้ยน้ำซุปเยอะเลยน้ำซุปเยอะเลยอ่ะเฮ้ยน้ำซุปข้นใส
คนขอนแก่นครับ
น้ำซุปมันมีหลายอย่าง
อืม
ข้นใส
คนขอนแก่นครับ
อธิบายไม่เข้าใจอ่ะ
สัตว์มุกหน้าอายไม่น่าย้ำทีเดียวก็พอแล้ว
นั่งเตรียมกันด้วย
น้ำข้นหรือน้ำใส
เออ
เอางี้น้ำซุปน้ำซุป
สมหน้าแม่งน้ำซุปไป
แสดงว่าใจหิวได้รีบสั่งเนี่ยคุณไงเอาอะไรฮะกินนะอะไรฮะ
เอางี้เดี๋ยวผมเอาเซตหมู
เซตหมู
แล้วน้องผม
เอา
เซตเนื้อเนาะ
เซตเนื้อ
เซตเนื้อ
แล้วคุณเซตอะไรครับ
อะไรฮะ
เซตอะไรครับ
เซตหยอครับผม
เล่นไปแล้วเล่นไปแล้ว
จริงเหรอ
ไอหนึ่งเล่นไปแล้ว
อ่าผมขอเป็นเซตกุ้งครับผม
เซตกุ้ง
ครับผม
โอเคนะ
อ่ะพี่เอาเนอะแล้วก็เอาเอาเป็น
ซุป
อย่างละครึ่งนะเอาเอาแบบชาบูครึ่งหนึ่ง
ครับ
เอาแบบเผ็ดๆเอาเป็นน้ำซุปหมาในมาครึ่งหนึ่ง
หมาล่า
ก็หมาล่าแหละใส่ข้างในนั่นแหละผมพูดผิด
ซุปข้นใส
คนขอนแก่น
บอกกัน
อยู่แล้วค่ะ
ครับเดี๋ยวแป๊บนึงนะ
แจ๊คไงไอ้ทางนู้นไม่มีอะไรก็เอาอะไรมาให้แดกแต่คราวนี้นั่งเศร้าจนหม้อจะพังแล้วค่ะ
ใจเย็นๆเดี๋ยวยกมาให้ข้นใสเอาไปไประวัง
โอ้ย
โอเคเดี๋ยวเอาอะไรเพิ่มก็ยกธงแล้วกันนะครับ
ได้ค่ะเฮีย
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเดี๋ยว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 พี่ไม่ต้มก่อนแล้วไปลวกไปจิ้มอะไรไง
ไม่เอาค่ะเดี๋ยวไม่ทันเพื่อน
เออมันยังดิบอยู่โอ้โหเดี๋ยวโอ้โหพี่ไม่รอให้น้ำมาเดือดก่อนนะ
ฟังกูนะถ้าเกิดไม่จำเป็นนะกูจะไม่มากับพวกมึงอีก
กินเลย
นี่เลยนะพี่นะโอ้ยโอ้ยโอ้ยข้นใสข้นใส
คนขอนแก่น
อันนี้น้ำข้นฝั่งเนี้ยอันนี้ฝั่งนี้น้ำใส
เฮียเฮีย
ครับ
เอาไฟมาเพิ่มเตาหน่อยไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่อ่ะ
โอ้ย
เดี๋ยวเขาอยู่กับโอวาน่าปะเนี่ย
เอาเพื่อเป็นการเพิ่มบรรยากาศนะฮะในการรับประทานนะฮะเดี๋ยวผมจะเปิดเพลงให้ฟังเลยนะฮะให้กับลูกค้ามีอรรถรสในการรับประทานอาหารนะครับ